มีอยู่3ลักษณะใช่ไหมนักเรียน 1เป็นผู้นำ โดยกำเนิดตั้งแต่แรก เช่นใครบ้างนักเรียน เวลานักเรียนจำเป็น บุคคลนักเรียนจำเป็นตัวอย่างนักเรียนจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของชาวโลก พระองค์ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ด้วยการใช้ทางสายกลาง นะครับจะหนักมากเกินไปก็ไม่ได้ จะย่อหย่อนเกินไปก็ไม่ได้ หลายๆอย่างต้องอยู่ตรงกลางให้มีความพอดีมันจึงจะเกิดความเรียบร้อยและเกิดความสำเร็จ นี่คือตัวอย่างของบุคคลที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำที่แท้จริงเป็นอัจฉริยะบุคคลที่แท้จริงก็คือผู้นำที่ เป็นมาโดยกำเนิด หรือตัวอย่างที่สองคือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นผู้ที่มีความ สามารถทางด้านการรบ ถ้านักเรียนจำภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคแรกได้ พระนเรศขณะทรงพระเยาว์ พระองค์ท่าน ไม่ได้มีความหวั่นเกรงกับข้าศึกเลยในเรื่องของการใช้คำพูดหรือการแสดงออก นี่คือคุณลักษณะของ บุคคลที่เกิดมาเป็นผู้นำ โดยแท้จริงคือเป็นผู้นำตั้งแต่ชาติกำเนิด นี่คือลักษณะที่หนึ่งนักเรียนต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ 2เป็นผู้นำโดยความเห็นชอบของหมู่คณะ บุคคลที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้นำมักจะเป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพดีกว่าคนอื่นมีความน่าเชื่อถือ มีความน่าศรัทธา ท่านก็จะรับการแต่งตั้ง ยกขึ้นมาให้เป็นผู้นำของกลุ่มนะครับโดยกลุ่มจะมีหลักเกณฑ์ ในการคัดสรรบุคคลผู้นั้นนะครับ ครูยกตัวอย่างให้เธอฟัง ในสมัยโบราณ มนุษย์เรา อยู่ในรูปแบบชนเผ่าเร่ร่อนไปเรื่อยนะนักเรียน อยู่ที่แห่งหนึ่งก็ย้ายไปที่แห่งหนึ่งไปทำการ เพาะปลูกกันบ้างล่าสัตว์กันบ้างถามว่า ชนเผ่าเหล่านั้นอาจจะมี10นายจนถึง200นาย 1,000 นาย ใครควรที่จะเป็น ผู้นำ ของกลุ่ม ครูว่าต้องเป็นคนที่แข็งแรงที่สุด ต้องเป็นคนที่วิ่งเร็วกว่าคนอื่น ต้องเป็นคนที่ ใช้ดาบและหอก ล่าสัตว์ได้เก่งกว่าคนอื่นจึงจะได้รับการยอมรับให้เป็นผู้นำนักเรียนว่าไหมครับ พูดอย่างนี้เธอคงพอเข้าใจหลักการแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ สภาพแวดล้อมในขณะนั้นด้วย ว่าใครควรเป็นผู้นำในแต่ละสถานการณ์ซึ่งครูอธิบายในช่วงต้นไปแล้วนะครับ สมมุติว่าเธอ จำเป็นต้องไป แข่งชักเกยอร์ กับเพื่อนโรงเรียนอื่น เธอจะเลือกใครขึ้นมาเป็นหัวหน้านักชักเกยอร์ เธอก็คงต้องเลือกคนที่แข็งแรงมีเทคนิคในการแข่งขันเป็นต้น ถามว่าใครเป็นหัวหน้านักว่ายน้ำของพวกเรา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เป็นนักโปโลน้ำทีมชาติ คนที่ว่ายน้ำเก่งกว่าชาวบ้านเขา อันนี้คือการยกตัวอย่าง แต่นักเรียนอย่าลืมนะครับ ในเรื่องพัฒนาการของมนุษย์เนี่ยครูฝากเธอไว้นะ อย่างรุ่นครู นักเรียนในเรือรุ่นที่ 92 หัวหน้านักว่ายน้ำ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักโปโลทีมชาติครับ ก็เป็นนักว่ายน้ำที่มีระเบียบวินัย เป็นคนที่เสียสละ เป็นคนที่เป็นธุระ เป็นคนที่เก่งในเรื่องการจัดการ ก็สามารถ เป็นหัวหน้านักว่ายน้ำได้ อันนี้ยกตัวอย่างว่าสังคมมันก็มีกระบวนการคิดคัดเลือกคนที่เหมาะสมในแต่ละสถานการณ์เหมือนกัน ก็เพราะว่าในยุคนี้สมัยนี้ ความเก่งในเรื่องการกีฬาอย่างเดียวไม่ได้สามารถเป็นผู้นำกลุ่มได้ดีเสมอไป มันต้องอาศัยความสามารถในการจัดการ ความสามารถในการบริหารและทำเรื่องอื่นด้วยนี่ครูยกตัวอย่างนะ ในกลุ่มที่2นะครับ และก็มีข้อท้วงติงหรือว่าข้อสังเกตบอกไว้ว่า การเป็นผู้นำโดยความเห็นชอบของคณะนั้น การเลือกผู้นำจากภารกิจ จากความรู้ความชำนาญในด้านนั้นๆ อาจจะทำให้ภารกิจล้มเหลวก็ได้ นักเรียนฟังประเด็นนี้ดีๆนะ หมายความว่ายังไง ตำรากล่าวไว้นักเรียน เขาบอกว่า บางครั้งความรู้ทางเทคนิค อาจจะไม่สร้างประโยชน์ ให้สังคมและชุมชนก้าวหน้า ถ้าหาก คนที่มีความรู้ทางเทคนิคนั้น ไม่ได้มีความสามารถในการบริหารจัดการ หรือว่าไม่ได้มีความสามารถในการเป็นผู้นำนักเรียนลองคิด ตาม ว่าใช่ไหม ตำราบอกว่าเพราะว่าคนที่มีความสามารถทางด้านวิชาชีพเฉพาะนั้น อาจจะไม่มีประสิทธิภาพในการควบคุม อาจจะไม่มีความสามารถ ไม่มีศิลปะที่จะทำให้ ทีมงานทำงานร่วมกันด้วยความสามัคคีได้ น่าคิดนะนักเรียน ว่าจริงหรือไม่ คือในตำราเขาบอกไว้ว่าจริง เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ 3 ส่วนสุดท้ายนักเรียน ผู้นำที่ได้รับการแต่งตั้งจากผู้ที่มีอำนาจ คือเบื้องบนเป็นผู้สั่ง ระบบราชการเป็นผู้กำหนดว่าใคร เป็นผู้นำ โดยระบบราชการก็จะมีหลักเกณฑ์ต่างๆมาชี้วัดก่อนที่จะเลือกโดยหลักใหญ่ๆเขายึดถือจากอะไรนักเรียนนักเรียนจำนะ ออกเป็นข้อสอบนักเรียนต้องตอบได้ทันทีนะครับในแง่หลักการผู้นำที่เกิดจากการแต่งตั้งจากผู้มีอำนาจ จะต้องมีความรู้ความสามารถ ที่โดดเด่นและเหมาะสม หลักการคือแบบนี้ นักเรียน โตขึ้นมาสักนิดนึงแล้วบางคนก็อาจจะเหลว่าจริงเหรอ เป็นอย่างนั้นเสมอไปหรือไม่อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ อาจจะตั้งคำถามได้จากประสบการณ์ชีวิตตัวเองนะครับ ปัญหาก็คือว่า บางครั้งผู้มีอำนาจ ผู้บังคับบัญชาผู้แต่งตั้ง เลือกคนผิด ครูณรงค์ไม่ได้พูดนักเรียนตำราเป็นคนพูดและเตือนไว้ตั้งหลายปีแล้ว หมายความว่า ผู้มีอำนาจในการแต่งตั้งผู้บังคับกองพันผู้มีอำนาจในการแต่งตั้งผู้บังคับการเรือ อาจจะเลือกผิดก็ได้ เลือกผิดเพราะอะไรนักเรียน เลือกผิดเพราะว่า ขาดความสนใจหรือไม่ได้มีความเข้าใจอย่างกว้างขวางในตัวลูกน้อง ที่เราเลือก หมายความว่า ผู้มีอำนาจในการแต่งตั้งไม่ได้สามารถประเมินความสามารถประเมินผลงาน ลูกน้องคนนั้นได้อย่างถูกต้องอย่างแท้จริง คือนึกว่าเก่งคือนึกว่าดีแล้วนึกว่าสมบูรณ์แบบของคนอื่น จึงยกให้ท่านเป็นผู้บังคับการเรือ ผู้แปลความหมายให้เธอฟังนะ ปัญหามันเป็นแบบนี้ แล้วระบบราชการหรือว่าระบบสังคมหรือกองทัพเรือ เรามีวิธีการแก้ไขอย่างไรครูยกตัวอย่างให้ฟัง ในการพิจารณาโยกย้าย นายทหารชั้นยศนาวาโทขึ้นไปของกองทัพเรือ กองทัพเรือก็ได้แต่งตั้ง เรียกว่าเป็น คณะทำงานคณะกรรมการในการกลั่นกรอง พิจารณาโยกย้ายบรรจุโดย มอบให้เสนาธิการทหารเรือคือ ชั้นยศพลเรือเอกเป็นประธานในการโยกย้ายก็หมายความว่าอย่างเช่นครูณรงค์ โตแล้วแก่แล้วเป็นชั้นยศนาวาเอกหรือว่าผู้บังคับกองพันของพวกเรา โตแล้วเป็นนาวาโท ตั้งแต่นาวาโทขึ้นไปนั้นตุลานี้จะย้ายไปอยู่ตรงไหน จะผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการ ทำไมต้องเป็นการพิจารณาของคณะกรรมการนักเรียน ครูยกตัวอย่าง รุ่นครู ในช่วงที่มีการคัดเลือกนักเรียนบังคับบัญชาก็คือประมาณสักปี 38 39 40 นะครับมีการคัดเลือกนักเรียนบังคับบัญชา ผู้หมวดท่านก็เล่าให้ฟังเป็นเรื่องขบขันสนุกว่า ก็มี รุ่นครูบางคน ที่ทหารปกครองบอกว่าคนนี้ไม่เหมาะหรอก แอบใช้โทรศัพท์ ผมจำได้เคยตรวจพบว่าทำความผิด อย่างนี้ไม่สมควรเป็นนักเรียนบังคับบัญชา ยกตัวอย่าง ถ้าหากว่าผู้หมวดท่านนี้เป็นผู้มีอำนาจเลือกนักเรียนบังคับบัญชา เพื่อนครูคนนี้จะได้เป็นคอมแมนไหม ก็คงไม่ได้เป็น แต่รูปแบบการพิจารณา ทำกันในลักษณะของ คณะกรรมการ ก็มีผู้หมวดท่านอื่นบอกว่า แต่ก็เคยเห็นนักเรียนในเรือคนนี้เขาก็ มีระเบียบวินัยดี ไม่เคยพบว่าเขาตื่นนอนสายไม่เคยพบว่าเขาเหลวไหลอะไร จากประสบการณ์สั่งงานเข้าไปเขาก็มีความรับผิดชอบนักเรียนเห็นไหมครับมันมีการถ่วงดุลเรื่องข้อเท็จจริงยกตัวอย่างแบบนี้เธอคงเข้าใจแล้วล่ะสรุปว่า ผู้นำประเภทที่3ที่ได้รับ การแต่งตั้งให้เป็นผู้นำจากผู้มีอำนาจนั้นน่ะ ผู้มีอำนาจก็ต้องมีดุลพินิจอย่างกว้างขวางและต้องมี ความรู้จัก ทุกๆด้าน กับคนที่ตัวเองจะแต่งตั้ง ให้ดีนะครับ ครูสรุปที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับเราพูดถึงลักษณะผู้นำความเป็นมาของผู้นำเราให้ความสำคัญตรงที่ว่าผู้นำนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรก็มี3ลักษณะด้วยกัน1เป็นผู้นำที่เกิดขึ้นโดยชาติกำเนิดเกิดมาก็เป็นผู้นำตั้งแต่แรกแล้ว เป็นลักษณะอัจฉริยะบุคคลนะครับ2คือเป็นผู้นำโดยความเห็นชอบของหมู่คณะก็หมายความว่าเป็นบุคคลที่ มีความเชี่ยวชาญลักษณะพิเศษแล้วหมู่คณะก็เลือกท่านขึ้นมา อย่างเช่นหัวหน้าเผ่าเป็นต้นและ3เป็นผู้นำที่ ได้รับการแต่งตั้งจากผู้มีอำนาจหมายความว่ากองทัพเรือจะแต่งตั้งผู้ใดให้ เป็นผู้บังคับการเรือเป็นผู้พันกองทัพเรือเป็นผู้มีอำนาจในการแต่งตั้งและก็มีประเด็นฝากกันไว้ว่าการเป็นผู้นำที่เกิดจากการแต่งตั้งนั้น จำเป็นต้องทำในรูปแบบของคณะกรรมการบ้างเพื่อให้เกิดความรอบคอบนะครับ รู้เรื่องนะครับนักเรียนขออนุญาตพักสัก10 นาทีนักเรียนไป ดื่มน้ำกันก่อนแล้วมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พักครับ